เดือดอีกค่ะผู้ว่าเชียงรายสู้กลับค่ะเปิดภาพลงพื้นที่ช่วยชาวบ้านตบหน้าอนุทินเรียกหาขีดเส้นตาย3วันแจงไม่อยู่ช่วยน้ำท่วมค่ะ เมื่อวันที่ 24 สิงหาคมค่ะสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายค่ะได้โพสต์ภาพภารกิจของนายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายโดยระบุบอกว่าผู้ว่าเชียงรายลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการระบายน้ำอิงลงสู่แม่น้ำโขงนะอำเภอเชียงของแล้วก็เยี่ยมให้กำลังใจพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยที่อำเภอพญาเม็งรายค่ะ ปลัดกระทรวงมหาดไทยภายใต้นายอนุทินชาญวีรกูลค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายชี้แจงเหตุไม่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวค่ะให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรับทราบภายใน3วันค่ะแล้วก็ขอให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยกำชับการปฏิบัติของผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดค่ะเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นอีกค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีและนายอนุทินชาญวีรกูลรักษาการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ลงพื้นที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายค่ะเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วมตลอดจนให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยโดยในช่วงหนึ่งค่ะนายอนุทินให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนโดยผู้ว่าขอฝากให้ผู้ว่ารีบกลับมาจังหวัดเชียงรายด้วยคนเชียงรายรออยู่นะผมสั่งการท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายให้กลับพื้นที่มาให้เร็วที่สุดตอนนี้มันมีสถานการณ์ที่ต้องดูแลแก้ไขต่อให้มีภารกิจที่ไหนก็ต้องอยู่ในพื้นที่แต่ไม่เป็นไรวันนี้ผมมาทำงานแทนผู้ว่าแล้วนะเข้ามาสั่งการโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านเรื่องของการระบายน้ำไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิตของประชาชนก็จัดการไปในระดับหนึ่งค่ะตอนนี้หวังว่าจะไม่มีน้ำเอ่อเข้ามาอีกนะคะในเรื่องของการช่วยเหลือค่ะมีการจัดสิ่งของยังชีพนะของจำเป็นเครื่องมือเครื่องจักรเข้ามาเพื่อเคลียร์ทางเคลียร์พื้นที่ให้ชาวบ้านสัญจรไปมาได้ดูแล้วสถานการณ์น่าจะดีขึ้นนะคะแล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 26 สิงหาคมค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ส่งหนังสือด่วนที่สุดถึงปลัดกระทรวงมหาดไทยเรื่องให้ชี้แจงข้อเท็จจริงมีเนื้อหาระบุว่าด้วยในวันที่ 24 สิงหาคม 2567 นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีและนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ลงพื้นที่ตรวจราชการเพื่อติดตามสถานการณ์แก้ไขปัญหาและให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติในเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยวงเล็บอุทกภัยค่ะที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายค่ะทั้งนี้ปรากฏว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายในฐานะผู้อำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมิได้ประจำอยู่ในพื้นที่ค่ะเพื่อบัญชาการเหตุและแก้ไขปัญหาในพื้นที่ประสบสาธารณภัยค่ะและในตลอดช่วงวันดังกล่าวมิได้มีการประสานงานเพื่อชี้แจงสาเหตุของการไม่อยู่ในพื้นที่เพื่อปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแต่อย่างใด ด้วยเหตุผลดังกล่าวข้างต้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะจึงได้สั่งการ LINE แอปพลิเคชันให้กระทรวงมหาดไทยพิจารณาดำเนินการนะคะแล้วก็รายงานผลให้ทราบในการนี้จึงขอให้ปลัดกระทรวงมหาดไทย สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายชี้แจงเหตุไม่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยทราบภายใน3วันแล้วก็ขอให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยกำชับการปฏิบัติของผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดค่ะเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นอีกนะในขณะเดียวกันนะในวันเดียวกันนะที่นายอนุทินเนี่ยแล้วก็คุณภูมิธรรมนะคะลงไปพื้นที่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายค่ะก็ได้โพสต์ภาพภารกิจของนายพุทธิพงศ์ศิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายโดยระบุบอกว่าผู้ว่าเชียงรายลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการระบายน้ำอิงลงสู่แม่น้ำโขงอำเภอเชียงของและเยี่ยมให้กำลังใจพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยที่อำเภอพญาเม็งรายค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยนายอุดมปกป้องบวรกุลค่ะนายอำเภอเชียงของและก็นายทวีชัยโคตกูลผู้อำนวยการโครงการชลประทานเชียงรายลงพื้นที่บ้านเต็นอำเภอเชียงของค่ะซึ่งเป็นจุดเชื่อมสะพานระหว่างบ้านอิงใต้นะเป็นน้ำไหลผ่านของแม่น้ำอิงที่จะลงสู่แม่น้ำโขงนั่นเองนะคะต่อจากนั้นเนี่ยนายพุทธิพงศ์ศิริมาศค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอพญาเม็งรายนะณบ้านเวียงศักดิ์หมู่ที่ 12 ตำบลเมงรายอำเภอพญาเมงรายซึ่งเป็นศูนย์ประสานงานผู้ประสบภัยเทศบาลตำบลเมงรายโดยมีนายชูสวัสดิ์สวัสดีนะนายอำเภอพญาเมงรายพร้อมด้วยผู้นำอปท.ในพื้นที่ร่วมตรวจเยี่ยมด้วยนะคะซึ่งก็เป็นหมู่บ้านที่ถูกน้ำท่วมในพื้นที่หมู่บ้านจำนวน 68 หลังคาเรือนค่ะมีประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจำนวน 247 คนนะแล้วก็มีประชาชนบางส่วนได้อพยพมาตั้งที่พักบริเวณริมถนนบายพาสอำเภอขุนตาลและก็อำเภอพญาเมงรายค่ะหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตนะบอกว่าคุณอนุทินเนี่ยก็มีอำนาจในการตรวจสอบอยู่แล้วนะว่าท่านผู้ว่าจังหวัดเชียงรายเนี่ยอยู่ที่ไหนติดภารกิจอะไรนะขณะที่คุณอนุทินเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่น้ำท่วมที่จังหวัดเชียงรายนี่แหละค่ะและเหตุใดนะจึงมีหนังสือหลังจากนั้น2วันซึ่งหลายคนก็มีการตั้งข้อสังเกตในเรื่องนี้ค่ะในขณะเดียวกันค่ะ Twitter รายหนึ่งค่ะมีคนอ้างว่านะอยู่ในเหตุการณ์นะได้มีการพูดถึงประเด็นนี้บอกว่าข่าวบิดเบือนตอนที่พี่หนูมาถึงเชียงรายเช้าวันที่24 สิงหาคมนะผู้ว่ายังอยู่กรุงเทพครับผมอยู่ในเหตุการณ์ได้มีการแจ้งให้ผู้ว่ากลับมาพื้นที่ด่วนจึงเห็นภาพลงพื้นที่ของผู้ว่าเชียงรายช่วงบ่ายถึงช่วงเย็นวันนั้นจากที่ก่อนหน้านั้นไม่เคยมีนะคะพร้อมโพสต์ข้อความอีกว่าวันนั้นผมอยู่ในเหตุการณ์ผู้ว่าไม่อยู่ไม่ลงพื้นที่ในช่วงน้ำท่วมครับเช้าวันที่พี่หนูไปเชียงรายผู้ว่าก็ยังอยู่กรุงเทพนะได้ติดต่อไปว่ามีภารกิจอะไรก็ไม่มีจึงให้ผู้ว่ากลับพื้นที่ด่วนมีภาพข่าวลงพื้นที่ช่วงบ่ายแล้วก็เย็นวันนั้นนะแล้วก็มีคนไปบิดว่าผู้ว่าอยู่แต่ไม่ไปต้อนรับค่ะสำหรับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายค่ะคนปัจจุบันก็คือนายพุทธิพงศ์ศิริมาศนะคะดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการเชียงรายเนี่ยนะคะมานานเกือบ2ปีนะคะแล้วก็จะเกษียณอายุราชการในเดือนกันยายนนี้ค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ ย้อนวีรกรรมผู้ว่าเชียงรายคนจริงค่ะสายตรงบิ๊กทหารขอกำลังพลช่วยปราบคนป่วนเมืองค่ะ นายพุทธิพงศ์ค่ะได้เคยกล่าวบอกว่าตนเนี่ยเคยกำชับไปถึงภูธรจังหวัดเชียงรายนะมาหลายหลายครั้งให้มีการปราบปรามร้านที่รับดัดแปลงรถจักรยานยนต์ดังกล่าวนะคะเพราะได้สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับประชาชนเป็นอย่างมากค่ะหากจะขอสนับสนุนกำลังจากหน่วยงานทหารก็ต้องทำค่ะ โดยผู้ว่าเชียงรายจะประสานงานกับผู้บังคับบัญชาของทหารให้ช่วยดำเนินการนะคะหรือหากต้องใช้กำลังอาสารักษาดินแดนค่ะก็สามารถทำได้ค่ะเนื่องจากหากต้องมีการตั้งจุดตรวจนะเพื่อสกัดจับตามพื้นที่ต่างๆก็คงต้องใช้กำลังพลมากค่ะทั้งนี้มีความจำเป็นที่จะต้องปราบปรามให้หนักค่ะควบคู่กับการป้องกันที่สาเหตุก็คือร้านที่รับดัดแปลงรถดังกล่าวนั่นเองค่ะส่วนวิธีการดำเนินการอื่นให้ควบคู่กันไปค่ะจากกรณีเมื่อวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะได้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีและนายอนุทินชาญวีรกูลรักษาการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะได้มีการลงพื้นที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายค่ะเพื่อตรวจติดตามสถานการณ์น้ำท่วมตลอดจนให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยโดยในช่วงหนึ่งค่ะนายอนุทินได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนโดยพูดว่าขอฝากให้ผู้ว่ารีบกลับมาจังหวัดเชียงรายด้วยคนเชียงรายรออยู่ค่ะต่อมาเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 26 สิงหาคมค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ส่งหนังสือด่วนที่สุดถึงปลัดกระทรวงมหาดไทยเรื่องให้ชี้แจงข้อเท็จจริงค่ะซึ่งมีเนื้อหาระบุว่าด้วยในวันที่ 24 สิงหาคม 2567 ค่ะนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีและนายอนุทินชาญวีรกูลค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะได้ลงพื้นที่ตรวจราชการเพื่อติดตามสถานการณ์แก้ไขปัญหาและให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยภัยพิบัตินะในเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายค่ะทั้งนี้ค่ะปรากฏว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายในฐานะผู้อำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดค่ะมิได้ประจำอยู่ในพื้นที่เพื่อบัญชาการเหตุการณ์ค่ะแล้วก็แก้ไขปัญหาในพื้นที่ประสบสาธารณภัยและในตลอดช่วงวันดังกล่าวค่ะมิได้มีการประสานงานเพื่อชี้แจงนะสาเหตุของการไม่อยู่ในพื้นที่เพื่อปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบสาธารณภัยต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแต่อย่างใดค่ะด้วยเหตุผลดังกล่าวข้างต้นค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจึงได้สั่งการทาง LINE แอปพลิเคชันค่ะให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยพิจารณาดำเนินการและรายงานผลให้ทราบค่ะในการนี้ค่ะจึงให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยสั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายชี้แจงเหตุไม่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยทราบภายใน3วันและขอให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยกำชับการปฏิบัติการของผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นอีกค่ะสำหรับนายพุทธิพงศ์ศรีมาศค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะคะก็ปีนี้ก็อายุ 60 แล้วนะคะแล้วก็จะเกษียณอายุราชการในเดือนกันยายนนี้นะคะโดยดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายมาเป็นระยะเวลา 2 ปีตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายนปี 2565 ค่ะซึ่งอยู่ในช่วงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นเองค่ะย้อนไปค่ะเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน ปี 2566 ค่ะที่ห้องประชุม 1 ภูธรจังหวัดเชียงรายนะนายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานประชุมคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดเชียงรายค่ะครั้งที่ 1/2567 นะคะโดยมีพลตำรวจตรีมานพเสนากุลผู้บัญชาการภูธรจังหวัดเชียงรายค่ะโดยเนื้อหาส่วนหนึ่งค่ะเป็นการหารือกันนะถึงเรื่องของมีกลุ่มคนค่ะซึ่งส่วนใหญ่เป็นเยาวชนมักขับขี่รถจักรยานยนต์ดัดแปลงที่มีเสียงดังโดยเฉพาะในยามค่ำคืนค่ะจนสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับประชาชนหลายพื้นที่นะคะโดยเฉพาะในเขตตัวเมืองเชียงรายและอำเภอใหญ่ๆเช่นแม่สายและก็เชียงแสนค่ะนายพุทธิพงศ์ค่ะกล่าวว่าตนได้กำชับไปถึงภูธรจังหวัดเชียงรายนะมาแล้วหลายครั้งให้มีการปราบปรามร้านที่รับดัดแปลงรถจักรยานยนต์ดังกล่าวเพราะได้สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับประชาชนเป็นอย่างมากค่ะหากจะขอสนับสนุนกำลังจากหน่วยงานทหารก็ต้องทำค่ะโดยตนจะประสานงานกับผู้บังคับบัญชาของทหารให้ช่วยดำเนินการหรือหากต้องใช้กำลังอาสารักษาดินแดนค่ะก็สามารถทำได้ค่ะเนื่องจากหากมีการตั้งจุดตรวจค่ะเพื่อสกัดจับตามพื้นที่ต่างๆก็คงต้องใช้กำลังพลมากค่ะทั้งนี้มีความจำเป็นต้องปราบปรามให้หนักควบคู่ไปกับการป้องกันที่สาเหตุก็คือร้านที่รับดัดแปลงรถดังกล่าวนะส่วนวิธีการอื่นๆนะก็ให้ควบคู่กันไปเช่นเชิญพ่อแม่ผู้ปกครองมาตักเตือนทำความเข้าใจกับฝ่ายต่างๆนะอย่างไรก็ตามค่ะในสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ภาคเหนือนะที่เกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ยพลเอกเจริญชัยหินเทาค่ะผู้บัญชาการทหารบกนะคะผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบกค่ะมีความห่วงใยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยจึงได้มอบหมายให้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่ 3 พร้อมกับส่วนราชการในพื้นที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมทั้งระดมกำลังพลและก็เครื่องมืออย่างเต็มขีดความสามารถค่ะเข้าให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเป็นการเร่งด่วนนะคะทั้งนี้เนี่ยประชาชนผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคเหนือสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบกที่ 3 เบอร์โทรศัพท์ 055242859 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ